I'm a fucking crazy shit.
เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนาย Ahtee PaPaNG นะครับกับเกม Eras of Alchemy คืนชีพสัตว์สูญพันธุ์กันในตอนที่ 2 แล้วนั่นเองนะครับสำหรับใน part นี้นะครับเรามาถึงยุคที่โอ้โหเริ่มมีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับแล้วก็มีนกต่างๆนี่ให้เราผสมขึ้นมาเพียบเลยนะครับผมเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามีตัวอะไรให้เราผสมกันบ้าง การจะคืนชีพสัตว์ที่มันสูญพันธุ์ไปแล้วนี่โอ้โหทำได้ยากเหลือเกินนะครับ <laughs> โอเค ตัวแรกนะครับ Kingfisher โอ้โหน่าจะเป็นนกกินปลาหรือเปล่าวะเนี่ยตัวที่2 Vulture โอ้โห มีการผสมอีแร้งซะด้วยแหมเจ้านกที่มันกินซากศพนะครับ ตัวที่ 3 นกคาร์ดิเนล คาร์ดินอยหรืออะไรก็ไม่รู้ <laughs> เขาบอกว่ามันเป็นนกสีแดงที่กินได้ทุกสิ่ง โอเคครับ มีรายละเอียดบอกด้านล่างซะด้วยนะ Turtle Dove นะครับ มันคือนกอะไรวะเนี่ยแหมเดี๋ยวเราต้องผสมออกมาดูนะครับ ตัวต่อไปFennec Fox เจ้าตัวนี้นะครับก็คือจิ้งจอกทะเลทรายนั่นเอง มีใบหูที่กว้างใหญ่นะครับ สามารถฟังเสียงได้อย่างดีเยี่ยม เจ้าตัวนี้รับรองว่าต้องเอาจิ้งจอกธรรมดามาผสมแน่นอน โอเค และนี่ล่ะ blue jay นกสีฟ้างั้นเหรอ โอ้ ด้านล่างเริ่มเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เจ้ากระต่ายน้อยนะครับ แล้วก็เจ้าเม่นแน่นอน โอ้โห ขนแหลมขนาดนี้ ตัวต่อไปก็คือ Angora Rabbit เจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นกระต่ายที่โอ้โหมีขนฟูฟ่องอลังการเป็นอย่างมากนะครับผม โอเค เราจะเริ่มจากการผสมนกก่อนละกัน นกสีแดงผสมกับ น่าจะเป็นปลานะ เป็นนกกินปลาแน่นอน โอ้โห รับรองไม่มีเอาเฮ้ยหยิบผิด ไม่มีผิดพลาดนี่โอ้ จริงด้วยเริ่มมาได้นกกินปลาแล้วครับ ต่อไปก็คือนกอีแร้ง เจ้าตัวไหนที่มันกินซากศพกันบ้างแมลงวันชอบตอมศพ <laughs> ไม่รู้จะเกี่ยวหรือเปล่า เอาปลาออกก่อน โอเค ใส่แมลงวันเข้าไป ไม่ใช่ครับผม โอเคนะครับ คราวนี้โจทย์นี่ยากเหลือเกิน เมื่อกี้เหมือนว่าจะมีนกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Turtle นะครับ เราจะลองเอามาผสมกับเจ้าเต่าดูแล้วกัน เจ้าเต่า นี่เลย โอ้โห Turtle เหมือนกัน <laughs> Turtle แค่ชื่อปึ๊บ โอ้โห นก Turtle <laughs> นกอะไรวะเนี่ย ปีกนี่สีสวยจริงๆนะครับ นกตัวนี้ โอเคครับ อย่างนี้เราลองผสมเจ้าเม่นก่อนแล้วกัน เจ้าเม่นรับรองเลยว่าต้องเอาหอยเม่นนี่แหละมาผสม ไม่ผิดแน่นอนนะครับ โอเค ใส่เจ้าหนูลงไป ใส่หอยเม่น อ้าว อันนี้ผิด อันนี้ล่ะ ปึ๊บ โอ้โห <laughs> นี่ไง ได้เม่นตัวน้อยมาแล้วครับ สวัสดีครับ ผมคือเม่นที่สูญพันธุ์ไปแล้ว เราอยากจะผสมกระต่ายขึ้นมา ต้องทำยังไงเอ่ย ใช้100เลยแล้วกัน มา ปึ๊บ โอ้โห เขาบอกว่าเป็นสัตว์ตัวเล็ก แหม เป็นสัตว์ตัวเล็ก <laughs> มันคืออะไรวะ เราต้องหาสิ่งมีชีวิตเล็กๆ มาผสมสินะ เอาเจ้าหนู ผสมกับเชื้ออะมีบาแล้วกัน ปับ ไม่ใช่ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ผสมนกชนิดต่างๆ ให้มันครบก่อนดีกว่านะครับผม เราจะทำการผสม อุ๊ย อะไรวะเนี่ย นกตัวใหม่นี่ไงเจ้านกนี่นะครับ นกสีฟ้าครับผมโอ้โหผสมกับเจ้าแมลงปอปุ๊บได้ออกมาทันทีโอเคครับนกชนิดต่อไปที่เราจะผสมได้นี่หน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะโอ้โหเฮ้ยผสมกับกิ้งกือไม่ใช่ตะขาบออกมาเป็น Angry Bird ไม่ใช่ <laughs> นกอะไรก็ไม่รู้นะครับ หน้าตาเหมือนนกที่มีหนวดเลยครับผมข้าคือนกสีแดงยังไงล่ะโอ้โหผสมกับตะขาบออกมาเป็นอย่างนี้เลยเหรอโอ้ยผสมกับแมลงสาบนี่ออกมาเป็นนกอีแร้งเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราก็สามารถผสมเจ้านกออกมาได้ครบจนเสร็จสิ้นนะครับโอเคครับตอนนี้เราจะคืนชีพเจ้ากระต่ายให้ได้นะครับเจ้ากระต่ายของเรานี่น่าจะต้องเอาหนูมาผสมกับตัวอะไรสักตัวนี่แหละโอ้โหนี่ไง โอ้ <laughs> ผสมกับเจ้ากบได้กระต่ายน้อยออกมาตัวหนึ่งโอเคครับทำไมมันถึงออกมาได้ก็ไม่รู้ เรียกกระต่ายน้อยกับเจ้าจิ้งจอก ลองเอามาผสมพันธุ์กันหน่อยสิเจ้าจิ้งจอกอย่าจับเจ้ากระต่ายกินนะบับเข้าไป ออกมาเป็นนี่เลยจิ้งจอกทะเลทรายตัวเล็กนี่โคตรน่ารักคราวนี้ก็ขาดอีกแค่ตัวเดียวนะครับก็คือเจ้ากระต่ายขนฟูลองเอามาผสมกับเจ้าเม่นดูหน่อยเจ้าเม่นปึ๊บไม่เกี่ยว <laughs> นี่แหละครับผสมกับอะไรวะเนี่ยโอ้โหออกมาเป็นกระต่ายขนฟูโอ้ยกว่าจะได้นี่โคตรนานตอนนี้อุกกาบาตก็มาอีกแล้วหนีเร็วเข้ามาอีกแล้วเหรอ <laughs> หาที่กำบังมันมาอีกแล้วครับแผ่นดินของเรานี่จะไม่เหลือให้ชนแล้วนะโอ้ แล้วเวลาก็ผ่านไปอีกโคตรจะหลายปีนะครับผมโอ้โห ดีมันเจ้าวัวใน Harvest Moon นี่ว่าสวัสดีจ้าแม่โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับรู้สึกว่าตอนนี้ก็เริ่มจะมีภูเขาไฟกำเนิดขึ้นทำให้พวกสิ่งมีชีวิตนี่ฟื้นฟูขึ้นมาอีกครั้งมีเจ้ากวางนะครับเจ้านกเป็ดน้ำแล้วก็โอ้โหบีเวอร์แล้วก็แม่วัวไหนขอดูหน่อยสิโอ้โห คราวนี้อะไรวะเนี่ยมีสัตว์เพิ่มเข้ามาให้เราถึง4ตัวเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ก็คือปลาวาฬแน่นอนเป็นปลาที่โอ้โหตัวใหญ่มากมายกวางที่มีเขา เราต้องเอาเจ้ากวางธรรมดานี่ผสมยังไงก็ได้ให้มันมีเขาขึ้นมานะครับตุนปากเป็ด ตุนปากเป็ดงั้นเหรอโอ้โหรู้แล้วตุนปากเป็ดเอาตัวนี้ผสมเจ้าเป็ดแน่นอน <laughs> โคตรง่ายเลยครับเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำซะด้วยนะตัวต่อไปก็คือเจ้า woodpecker นะครับนกหัวขวานที่ชอบเอาปากนี่เจาะต้นไม้นะครับผมอ๋อ อย่างนี้ต้องเอาเจ้านกผสมกับเจ้าบีเวอร์แน่นอน บีเวอร์มันชอบกินต้นไม้นี่โอ้โหเรียบร้อยจินตนาการล้ำเลิศตัวต่อไปพยูน <laughs> เป็นสัตว์ที่หน้าตาน่ารักอ้วนกลมนะครับ ตัวต่อไปคืออะไรเอ่ย butterfly ผีเสื้อนั่นเองโอเคครับตอนนี้ก็ขาดสัตว์ที่เราต้องผสมขึ้นมาอีกประมาณ4ชนิดเริ่มมาเราต้องเอาเจ้ากวางนะครับใส่เข้าไปปึ๊บ เจ้ากวางทำยังไงให้มันมีเขางอกขึ้นมาอันนี้หรือเปล่าปะการัง <laughs> มันจะงอกขึ้นมาได้หรือเปล่าวะชึบโอ้ย ถูกต้องเฉยเลย เราได้เจ้ากวางมีเขาขึ้นมาแล้วครับโอ้โหจินตนาการแค่นี้มันเป็นไปได้ด้วยนะ <laughs> แสดงว่าเจ้าปลาพยูนนี่ เราต้องเอาเจ้าวัวนี่มาผสมแน่นอนผสมกับอะไรดีเอ่ยถึงจะได้เป็นปลาพยูนขอดูหน่อยสิมีตังประมาณ450นะครับตอนนี้โอเคคลิกไปเลยนี่เลยโอ้ ต้องใช้ปลานะครับ ปลาพยูนต้องใช้ปลา <laughs> make sense เหลือเกิน เอาละแม่วัวผสมกับปลานี่ออกมาเป็นพยูน เรียบร้อยปลาพยูนตัวเบ้อเร่อเราอยากจะสร้างเจ้าปลาวาฬขึ้นมา ปลาวาฬ กระต่ายหรือเปล่า <laughs> เห็นมันตัวอ้วนปลาพยูนผสมกระต่าย ไม่น่าจะใช่ยังไงซะเจ้าปลาวาฬนี่ก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเกิดจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมด้วยกันเราลองเอาพวกสัตว์น้ำต่างๆนะครับมาผสมกันดูอาจจะได้ เจ้าปลาวาฬโผล่ขึ้นมาก็ได้นะเอ้ยนี่ไงผสมอะมีบ้าออกมาแล้วปลาวาฬนี่สุดยอดปลาวาฬทำไมหน้าโง่จังเลย <laughs> แกอย่ามาว่าข้านะเว้ย <laughs> สัตว์ตัวสุดท้ายที่เราจะผสมนั่นก็คือเจ้า butterfly ผีเสื้อนั่นเองผีเสื้อก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่เราลองเอาพวกแมลงต่างๆมาผสมกันดู มาเลยครับตระกูลแมลงทั้งหลายเอาผึ้งปรับแมลงวันไม่ใช่แมลงสาบไม่ใช่เจ้าหนอน ไม่ถูกโอ้โหไหนขอดูหน่อยสิราคา150โอ้ ต้องใช้แมลงวันเป็นพื้นฐานโอ้โห <laughs> แมลงวันผสมเจ้าวัวได้ผีเสื้อออกมาเฉยเลยโอ้โหตอนนี้อุกกาบาตนับร้อยนี่กำลังพุ่งเข้ามาชนอีกแล้วนะครับแม่ทำไมมันชนบ่อยขนาดนี้มาอีกแล้วตูมแม่ many many thousand of year later แม่โอ้โหโอ้โห ข่าวนี้ สัตว์อะไรก็ไม่รู้เพียบไปหมดธรรมชาติก่อให้เกิดสิ่งมีชีวิตขึ้นมาอีกแล้วคราวนี้นะครับกำเนิดเจ้าหมาป่าเจ้าสกังนะครับเจ้าม้าฮีกอกกอก <laughs> มีเจ้าแรดซะด้วยแล้วก็นกกระสาแหมเป็นนกที่ขายาวมากๆตัวอะไรบ้างวะเนี่ยคราวนี้นกฟลามิงโก้นะครับนกที่มีสีชมพู และนี่ล่ะเจ้าวอลรัสนะครับคล้ายๆกับแมวน้ำที่มีเขี้ยวยาวออกมาเจ้ากอเซลลี่อะไรวะเนี่ยเป็นสัตว์ที่สามารถวิ่งได้อย่างรวดเร็วนะครับน่าจะอาศัยอยู่ในทุ่งสะวันนาต่อไป zebra ม้าลาย ม้าลายแล้วก็ seahorse มีม้าน้ำให้เราผสมด้วยนะครับแล้วก็เจ้า horsefly มันคืออะไรวะเจ้าตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวที่ชื่อว่าตัวเหลือบนะครับหน้าตาจะคล้ายๆกับแมลงวันครับผมแต่ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบกินเลือดมากนะครับเจ้าตัวนี้นี่ถือได้ว่าเป็นตัวเชื้อโรคเลยทีเดียวให้เราผสมสัตว์ที่โคตรอันตรายนะครับตอนนี้นกฟลามิงโก้งั้นเหรอนกฟลามิงโก้รับรองว่าต้องใช้เจ้านกกระสาแน่นอนขายาวขนาดนี้รู้สึกว่านกฟลามิงโก้จะชอบกินกุ้งเป็นอาหารหรือเปล่านี่กินกุ้งจริงๆด้วย <laughs> ที่นกฟลามิงโก้เป็นสีชมพูเพราะว่ามันชอบกินกุ้งนะครับในเปลือกกุ้งจะมีสารที่ทำให้เกิดขนสีชมพูขึ้นมานะครับผมแหมเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆต่อไปเจ้าวอลลัส เจ้าวอลลัสนี่เลยพยูนผสมปลาวาฬ ปึ๊บไม่เกี่ยวกันเลยเว้ยไหนดูสิว่าเราจะผสมตัวอะไรออกมาดีถึงจะเป็นม้าลายเฮ้ยเจ้าวัวหรือเปล่าขาวดำเหมือนกันเลยมาปั๊บไม่ใช่อีกแล้วสกังหรือเปล่านะเพราะว่ามีสีเหมือนกัน <laughs> นี่เลยออกมาเป็นม้าลายครับผมทำไมม้าลายมันตัวเล็กจังเลยวะ ฮิกอกกอก <laughs> โอเคครับต่อไปก็ลองผสมเจ้าตัวนี้นะครับ กาเซลลี่อะไรสักอย่างก็ไม่รู้อ่านโคตรยากลองเอาเจ้ากวาง มาผสมกับเจ้าม้าลายดูนะครับปึ๊บไม่ใช่ครับผม คำใบ้ครับผมปึ๊บโอ้โห ต้องใช้เจ้าหมาป่าเป็นพื้นฐานหมาป่าผสมแรด ผสมม้าลาย ผสมสกัง ลองเอามาผสมเจ้ากวางนะครับปึ๊บนี่เรียบร้อย <laughs> กวางธรรมดาก็สามารถออกมาเป็นตัวนี้ได้นี่เหลืออีกประมาณ3ตัวนะครับ ก็จะมีม้าน้ำ บับโอ้ยม้าน้ำใช้กุ้งเป็นพื้นฐานแสดงว่าม้าน้ำนะครับต้องใช้ม้าธรรมดากับเจ้ากุ้งทำไมม้าน้ำมันต้องใช้กุ้งด้วยวะ <laughs> หรือว่ามันเป็นสัตว์ทะเล รับรองว่าถูกต้อง 100% นี่ไม่ถูกให้กระทืบเลยครับ <laughs> ต่อไปนะครับผสมเจ้าตัวเหลือบแมลงวันเป็นพื้นฐานโอ้โหนี่เหรอ <laughs> ออกมา2ตัวเลยครับแม่เอาม้าผสมกับแมลงวันออกมาเป็นเจ้าตัวเหลือบที่กินเลือดเป็นอาหารหน้าตาเหมือนแมลงวันเลยครับแต่มีความร้ายกาจมากกว่าเยอะต่อไปนี่รับรองว่าต้องเป็นเจ้าพยูนแน่นอนพยูนผสมกับแรดหรือเปล่านะ ไหนดูสิปึ๊บ ปับเรียบร้อย <laughs> โอ้โหผสมแค่นี้นี่ออกมาเป็นวอลลัสเลยครับมันเกิดอะไรขึ้นอีกแล้ววะเนี่ยแม่โลกนี่จะถึงกาลอวสานหรือเปล่าแม่คราวนี้จะกำเนิดยุคไหนก็ไม่รู้ปาบเข้าไปเรียบร้อยหลายล้านปีต่อมาโคตรจะนานเหลือเกิน <laughs> เฮ้ยเจ้าแมวเหมียว เริ่มมีแมวเหมียวนะครับแมวสีส้มนี่อะไรวะเนี่ยตุ๊กแกหรือเปล่าโอ้โหหิ่งห้อย สวยงามจริงครับโลกนี้ไหนขอดูหน่อยสิด้านล่างแมว <laughs> เฮ้ยแต่ละตัวนี่เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆปลาอะไรเอ่ยปลา lanternfish นี่เลย anglerfish เป็นปลาที่อาศัยอยู่ในน้ำลึกมากมีหน้าตาที่น่ากลัว แล้วก็เจ้ายีราฟเจ้ากิ้งก่า chameleon brown mouse น่าจะเป็นแมลงอะไรสักอย่างเฮ้ยผสมหนูเหรอ <laughs> ตอนแรกมันก็มีหนูแล้วไม่ใช่เหรอนี่ไงสงสัยว่ามันเป็นหนูอีกชนิดหนึ่งเมื่อกี้น่าจะเป็นหนูแฮมสเตอร์อันนี้เป็นหนูท่อแน่นอนหางยาวเฟื้อยขนาดนี้แล้วก็เสือชีต้าเสือที่วิ่งได้เร็วที่สุดในโลกโอเคครับสำหรับใน part นี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับในคราวหน้านะครับเราจะมาผสมพันธุ์สัตว์ต่างๆให้คุณผู้ชมได้ดูกันสำหรับใครที่อยากดูตอนหน้านะครับอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับผมและสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ